ปลาตัวใหญ่มากเลย ว่าทำไมคนลาวไม่ดูทีวีลาว ดูช่องลาว สิเบิ่งแต่ช่องไทยพี่น้องเอ้ยเนาะจ้ะ นะคะ อันที่เฮาบ่เคยเห็นก็ได้เห็นก็ผ่านทีวีไทยนี่พี่น้องเอ้ย ทีวีไทยยี่ห้อซัมซุง สบายดี กราบสบายดี สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC สู่คู่สู่คนเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวเด้อพี่น้อง ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องน้ำสาวลาวคนอินดี้2เด้อพี่น้อง สบายดีตอนค่ำเนาะ สวัสดีตอนค่ำเนาะ ตอนนี้กะเป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ 6 โมงกว่าๆ นี่แหละทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดคลิปตอบคอมเมนต์ของ FC ท่านหนึ่งเนาะจ้ะ หรือว่าคนหนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะจ้ะ ถามว่าทำไมคนลาวถึงชอบดูทีวีไทย ทำไมไม่ดูทีวีลาว ดูช่องลาว อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเนาะจ้ะ ขออนุญาตหาที่วางกล้องก่อนนะคะทุกคนเนาะ มื้อนี้มาสามคนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คุณแม่ไปไหนนะ เดี๋ยวสิบอกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮากะกำลังนั่งเบิ่งทีวีอยู่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ทีวีไทยยี่ห้อซัมซุง ช่อง 7 เด้อพี่น้องเด้อ ผ่านจานดาวเทียมเนาะ ถ้าบ่มีจานดาวเทียมก็คือบ่สามารถเบิ่งช่องต่างๆ ได้เด้อจ้ะทุกคน ที่จริงแล้วสาวน้ำซื้อทีวีมาเนาะ ความจริงก็คือสามารถเชื่อมต่อกับไวไฟได้ แต่ว่าหากสิเบิ่งรายการทีวีแบบนี้บ่ได้เนาะ แต่เฮาสามารถเบิ่งผ่านแบบว่ายูทูบอิหยังซี้นะได้เนาะทุกคนเนาะ สาวน้ำซื้อทีวีมาน่าสิเข้าเดือนแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจ้ะ กะมีความดีใจอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่สาวน้ำเพิ่นมักเบิ่งพี่น้องทีวีนะ เพิ่นมักเบิ่งเนาะจ้ะ เปิดทีวีมากะทำอิดช่อง 3 บัดนี้เปลี่ยนมาช่อง 7 เนาะทุกคนเนาะ พี่สาวเพิ่นมัก เพิ่นมักรายการนี้เนาะ เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับแข่งอาหารอิหยังซี้นะเนาะทุกคนเนาะค่ะ เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้ ได้ความแบบว่าความม่วนหั้นนะทุกคนเนาะ ความแปลกใหม่ เพิ่นก็สิเฮ็ดเกี่ยวกับแบบว่าแข่งอาหาร เฮ็ดอาหารแบบโน้นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ รายการทีวีไทยนี่ สำหรับสาวน้ำก็คือมักเบิ่งเนาะจ้ะ เพิ่นสิมีรายการแบบแปลกๆ ใหม่ๆ ออกมาให้เบิ่งตลอดเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางช่อง 7 ช่อง 3 ช่องวัน ช่องอันต่างๆ เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ข่าวกะคักเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งข่าวผ่านช่องทีวีกะคักเนาะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เห็นกรุงเทพด้วยอ่ะ นี่ รายการหยังน้ำก็บ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเปิดมาก็เห็นแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวสิมาถามความรู้สึกของคนลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวน้ำถ่ายคลิปลงสองสามคลิปที่แล้วหั้นแหละเนาะจ้ะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ถามหั้นแหละเนาะจ้ะว่า ทำไมคนลาวไม่ดูช่องทีวีตัวเองอะไรนี้ ทำไมถึงมาชอบดูทีวีไทยนะคะ ดูรายการไทยเนาะจ้ะ อะไรอย่างนี้นะคะ พี่น้อง มื้อนี้คุณแม่ทองสาเข้าไปในบ้าน ไปนอนอยู่ในบ้านอีกหลังที่อยู่ในหมู่บ้านเนาะจ้ะ ก็เลยนอนกันอยู่สามคน คิดฮอดแม่ทองสาอยู่พี่น้อง <laughs> เพิ่นก็คิดฮอดโทรทัศน์อยู่ดอก แต่ว่าก็จำเป็นเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้พี่สาวนอนเป็นหมู่ ช่วงนี้บ้านพี่สาวเพิ่นปูกระเบื้องเนาะ ถ้าแล้วปูกระเบื้องมื้อใด พี่สาวเพิ่นกลับไปนอนอยู่เฮือนเพิ่น คุณแม่ก็ได้กลับมานอนอยู่หม่องนี้ แล้วก็นั่งเฝ้าหน้าจอทีวีคือเก่าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะคนสวย
บ่ได้สบายค่ะ
เป็นอะไรคะ ไม่ค่อยสบาย
ง่วงนอนค่ะ
ง่วงนอนแล้วเหรอ นี่เพิ่ง 6 โมงเองนะจ๊ะ ซันนี่ ซันนี่เฮ็ดหยังล่ะ
มึงก็ตัดไป มึงก็
ขอสัมภาษณ์แหน่กว่าน้อยหนึ่ง ในฐานะที่เจ้าเป็นคนลาวหั้นนะ
อ่ะ ก็สัมภาษณ์มาจ้า มีเรื่องอะไร
ก็พอดีเราถ่ายคลิปลงยูทูบนะคะ ก็มี FC สองสามท่านนะคะ เพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะ จะถามว่า ทำไมคนลาวไม่ดูทีวีลาว ดูช่องลาว แล้วทำไมต้องดูทีวีไทย ช่องไทย อะไรแบบนี้ ช่วยตอบแบบตามใจเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ เอาจากความรู้สึกจากตัวเองเลยค่ะ
เอาจากความรู้สึกเลยเนาะ
จ้ะ เอาจากความรู้สึกจากบึ้งหัวใจเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจเจ้าของช่องนะคะ พูดได้เลยค่ะ
อยากเปิดหูเปิดตา
ดูหนังไทย ทีวีไทย
แม่น
รายการไทย มันสนุก มันม่วน มันมีแต่แบบคนสวยๆ หล่อๆ ดาราก็ได้เนาะ
แม่น
นักแสดงก็ได้
แม่นแล้ว
บัดหนัง คือทีวีไทยนี่พี่น้อง ข้อยหาช่องบ่เห็น เอาซี้ซะ ข้อยบ่ฮู้ว่าทีวีที่ เอ้ย บ่แม่นทีวีลาว ว่าผิด ช่องลาวนี่จักกดช่องเพียงเลขเพียงใด ข้อยบ่ฮู้ ข้อยบ่แน่ใจ เพราะว่าส่วนหลายแม่นเฮาสิเปิดแต่ช่องไทยเนาะค่ะ หลักๆ เลยช่อง 3 ฮองมาช่อง 7 ต่อมาช่องวัน แล้วก็ช่อง 34 แล้วก็ช่อง 32 นะคะท่านผู้ชมเนาะจ้ะ ใช่ไหมคะคุณพี่
แม่นแล้ว เบิ่งแต่น้อยเท่าใหญ่ก็ช่อง 7
ช่อง 7 หาช่อง 3 แล้วก็ช่อง 5 เนาะ
แม่น
แล้วก็ช่องไอทีวีแต่กี้นะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจ้ะ พวกเฮาก็เติบโตมาก็คือเกิดมานี่ก็เห็นทีวี แล้วก็ เห็นทีวีไทยเนาะ แล้วก็แบบก็รู้สึกว่าม่วนหั้นนะ รายการไทย ทีวีไทย หนังไทยเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง
แม่นแล้ว
ค่ะ นี่แหละ อันนี้คือความจริงออกมาจากปึ้งหัวใจ แล้วก็คำพูดคำจา เว้าภาษาไทยได้ก็มีส่วนเด้อจ้ะ เพราะว่าตอนยังน้อยเฮาเบิ่ง
เว้าภาษาไทยได้ก็จากดูละครไทยแหละจ้ะพี่น้อง
เออ
เห็นเพิ่นเว้าก็เฮียนเว้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ครับผม ได้ค่ะ เออ แม่นจ้ะพี่น้อง ช่องลาวนี่ถามว่าเบิ่งบ่ ข้อยนี่ตั้งแต่ซื้อโทรทัศน์มา ตั้งแต่ซื้อโทรทัศน์มานี่บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ เฮาก็บ่แน่ใจว่ามันอยู่ช่องใด กดเลขหยัง
แต่น้อยก็เบิ่งช่องลาวนะ
ส่วนน้อยเนาะ ส่วนหลายก็ ส่วนน้อย ส่วนหลายสิเบิ่งแต่ช่องไทยพี่น้องเอ้ยเนาะจ้ะ นะคะ
มีข่าวสารหยังก็เบิ่ง
แม่น อยู่ประเทศไทยน่ะ คือแบบว่ารายการเพิ่นสิมีรายการใหม่ๆ หาแต่แบบว่าแนวที่เฮาบ่เคยเห็น ก็ได้เห็นก็ผ่านทีวีไทยนี่พี่น้องเอ้ย ผ่านหน้าจอหนังไทยเนาะ บ่ว่าสิเป็นข่าวสารการบ้านเมือง ละครตลก ร้องเพลงหยังซี้นะ ก็สิเห็นผ่านนี่แหละ ช่องทีวีไทยแหละเนาะทุกคนเนาะค่ะ ใช่ไหมคะคุณแซนดี้ ค่ะ ว่านี่ลูก ค่ะ ค่ะ เว้าดูลูก
ค่ะ
ค่ะ <laughs> จะเว้าไทยได้อยู่ล่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้ายมัน
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะเนาะ เฮาก็ได้เบิ่งผ่านหน้าจอทีวีไทยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจ้ะ นี่ตอนนี้ก็นั่งเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่งรายการอะไรคะ
รายการทำอาหาร รายการเฮ็ดอาหาร
ที่ช่องอะไรคะ
ช่อง 7 HD
แม่นแล้วพี่น้องเนาะจ้ะ นี่แหละ ความสุขของคนลาวพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ตกค่ำมาแล้วเวียกและงาน นั่งเฝ้าหน้าจอทีวีเบิ่งหนังไทย รายการไทย ข่าวไทยเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือข่าวลาวก็ไม่ค่อยได้ติดตามนะคะ บ้านตัวเองไม่ค่อยติดตามค่ะ จะติดตามแต่ทางประเทศไทยนะคะ ก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังคือมักเบิ่งทีวีไทยเนาะพี่น้องเนาะ มักเบิ่งหนังไทย มักเบิ่งดาราไทยเนาะค่ะ มักเบิ่งละครไทยเนาะพี่น้องเนาะ มักใช้ของไทยเนาะค่ะ ใช่ไหมคะ
แม่นแล้วจ้า
<laughs> อันนี้ลูกหรือว่าหลานเจ้านี่นะ
อ๋อ เด็กน้อย เอาของมาอยู่นำ
<laughs> มื้อนี้นอนนำกันสามคนเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง คุณแม่ทองสาก็สิคิดฮอดอยู่ดอกโทรทัศน์เพิ่นน่ะ
แม่ทองสาหายตัวมื้อหนึ่งมื้อจ้า
เออ เพิ่นมักเบิ่งเลยพี่น้อง คุณแม่น่ะมักเบิ่งรายการไทย ทีวีไทยเนาะจ้ะ นี่แหละ ทุกคนนี่นะคะ ถามว่าอยากเบิ่งบ่ ช่องลาวก็อยากเบิ่งอยู่ แต่สาวน้ำบ่แน่ใจว่าต้องกดเลขอีหยัง สาวน้ำจื่อแต่นี่แหละ ช่องไทยพี่น้องเอ้ย ช่อง 33 ช่อง 31 ช่อง 32 ช่อง 34 ช่อง 37 สนามฮู้แต่ช่องไทยจ้ะ กดช่องลาวนี่บ่ฮู้ว่ากดเลขอีหยังเนาะจ้ะ เพราะว่านี่แหละ ด้วยความที่เราอ่ะชอบรายการไทยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เนาะ รายการคนไทยกะสิมี
ขอเสียงหน่อยจ้า
นี่แบบนี้แหละ เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าม่วนนะพี่น้องเนาะ ตลกเฮฮาอะไรอย่างนี้นะคะ คนไทยก็มีแต่คนสวยๆ นิสัยดี หน้าตาหล่อนะคะ นี่จ้า
พูดเพราะ
พูดเพราะด้วยนะคะ เราก็พูดไทยเนี่ยค่ะ ทุกคนเนี่ยแหละ บางทีก็ได้จากการดูทีวีนะคะ ตอนนั้นที่สนามไปไทยทำอิด สนามก็เว้าบ่ได้เป็นปานใดดอกพี่น้อง สนามก็พยายาม ก่อนสิไปไทยสนามก็พยายามเบิ่งหนังไทยพี่น้องเอ้ย เบิ่งละครไทยเนาะ ก็ฟังเพิ่นพูดหั้นนะว่าเพิ่นเว้าอีหยังคะ คะหั้นนะ เฮาก็พยายามเฮียนรู้แล้วก็พยายามเข้าใจเนาะ ไปไทยก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าเว้าไทยได้ไวเนาะทุกคนเนาะ ช่วงแรกไปก็บ่ได้เว้าหลายๆอย่างดอก ส่วนหลายก็สิได้แต่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก้มหัวอย่างเดียวเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังทำอาหารอยู่เด้อค่ะ โดยส่วนตัวแล้วพี่สาวเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักหลายเนาะ เกี่ยวกับรายการทำอาหารเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไปคะ
<laughs> ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นค่ะ เห็นแต่หน้าคุณนะคะ
เหตุการณ์นะพี่น้อง
ทำไมคุณถึงชอบดูรายการอาหารคะ ทำอาหารคะพี่สาว
เวลาเรา <laughs> เฮ้ย เขาต้องบอกภาษาไทยเนี่ย เวลาเฮาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการน่ะพี่น้อง
พอเฮ็ดได้บ่ เบิ่งเป็นตัวอย่าง
เฮาพอเฮ็ดได้ เบิ่งเป็นตัวอย่าง เฮามาทดลองเฮ็ดกินเอง บัดไปทำงานอยู่เมืองไทยน่ะ
ก็สิบ่เฮ็ดได้บ่
อาจสิว่ามันก็เป็นแบบเป็น ความรู้ติดโตเลยพี่น้อง
ก็เบิ่งบางสิ่งบางอย่างก็เฮ็ดได้หน่อยหนึ่ง
เฮ็ดกินเฮ็ดแซ่บแล้ว เวลาไปไทยเฮาก็สามารถ สมมุติว่าเฮาไปเฮ็ดงานเป็นแม่ครัวนี่ก็สามารถเฮ็ด
เฮ็ดได้แน่
เฮ็ดได้
เบิ่ง
ก็สามารถเข้าตำแหน่งแม่ครัวได้เลยเนาะ
จ้า แต่แซ่บหรือบ่แซ่บบ่แน่ใจ ผงชูรสลงไปก่อนแม่นบ่สูตรจ้านะ
แซ่บ มันก็สุดอยู่นำแต่แป้งนัวเลยจ้าพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่มากเลย
เสียงไม่มีนะ
จักปู นี่ ปลาตัวใหญ่ๆ นี่ นี่ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง คนทำอาหารก็หล่อๆ หน้าตาดีๆ ตาย้านแท้เนาะเพิ่นเว้าเนาะ ทำไมน่ารักจัง <laughs> พลาสติกทอด <laughs> ทอดพลาสติกให้เชฟ
ນ້ຳມາ ແມ່ຊິເອົາ ຫຍັບຂຶ້ນ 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 ຫາໝໍພຸ້ນລະ.
ມ່ວນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງອັນນັ້ນ ລາຍການທີວີໄທ ລາຍການໄທເນາະຈ້ະ ຜ່ານທີວີຫັ້ນແຫຼະ ຊັ້ນຊະ.
อยู่นี่ฟังนะ เดี๋ยวผมทอดสุกแล้วครับ เร่งเลยนะครับผมครับ ผมจะพยายามให้ครบทั้งสามซอส ส่วนปลาสุกแล้วครับ ผมไม่ได้เปิดให้ดู ให้เขามีความสุขก่อนที่เขาจะเดินเสิร์ฟ ผมจะทำให้ได้ตามที่ผมตั้งใจครับ
ພວກເຮົາກໍໄດ້ຕອບໄປແລ້ວເນາະຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກ່ຽວກັບວ່າເປັນຫຍັງເຮົາຄືເບິ່ງໜັງໄທ ເອີຍ ໜັງລາວເນາະ ລາຍການລາວ ຊ່ອງລາວ ອະໄລຢ່າງນີ້ນະຄະ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
5 นาทีสุดท้ายก็น้ำจิ้มหนึ่งอย่างที่เหลือเนี่ยเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว พยายามเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดครับ
ตอนนี้นะครับ เหลือเวลา 3 นาทีครับ เร่งเลยนะครับ
ແມ່ນບໍ່ ຢູ່ມາສເຕີເຊຟນະ ລາຍການ ບໍ່ແມ່ນຕິ ລາຍການໃໝ່ຕິນີ້ ມາສເຕີເຊຟ ຈັກມື້ໃດ. ອູ້ ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີ.
ตลอดเวลาครับ ใกล้ยังพี่ ลงซอสอย่างเดียวครับ
โอ้โห น่ากินมากเลย อาหารไทย ໂອ້ ເປັນຕາແຊບແຮງເດ້. ຄັນວ່າໃຫ້ຂ້ອຍໄປເຮັດນີ້ ຂ້ອຍຢ້ານຂ້ອຍສັ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດບໍ່ຖືກຢູ່ນີ້.
ผมมั่นใจ 100% ครับว่าผมต้องชนะในรอบนี้
เหลือเวลาอีก 30 วินาทีครับ
เขาเขียนภาษาผมใส่เต็มที่เพื่อรอบนี้โดยเฉพาะ พอใจกับจาน
ອາຫານໜ້າກິນ.
พี่กรีนบอมสู้ๆ
เสร็จแล้ว
เรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ขอเชิญครูใหญ่เชฟวิลแมนและเฮดเชฟเทรนเนอร์ของทีมสีเขียวชิมอาหารได้เลยครับ
การทำอาหารคนเดียวตั้งแต่แข่งมา
ช็อตยุงແລ້ວ ຍຸງບິນກາຍຫົວໃຫຍ່ ໃນຫຼັງຫ້ອງນ້ຳກໍໄປເກັບຫົວສີໄຄຕຳໝ້ຽງ ແຕກອຶນໆ.
ເຈົ້າແມ່ນະ ແນມໄງຢົດ. โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้ำสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ